เอาพระพุทธรูปมาให้สักการะพี่น้อง วัดโพธิ์ พระพุทธรูปวัดโพธิ์ องค์พระพุทธรูปที่เก่าแก่ วัดโพธิ์ ผู้ใดเห็นคลิปนี้สาธุบุญ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ พบพ้อแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ เงินทอง องค์พระประธานวัดโพธิ์พี่น้อง อันนั้นเป็นอุโบสถวัดโพธิ์ รูปปั้นพี่น้อง รูปปั้น เอิ้นว่าหยัง วัดโพธิ์ ไว้พบกันคลิปใหม่พี่น้อง คลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ